Nursing Home เนี่ยนะ เรามักจะไปมองภาพของบ้านผู้สูงอายุบางแค เพราะอันนั้นเป็นอะไรที่คนรุ่นผมเนี่ยหรือแม้แต่รุ่นน้องเนี่ย ที่แบบ อายุมากหน่อยนะอาจจะมองเห็นภาพของสถาน สงเคราะห์ผู้สูงอายุบางแคซึ่งเป็น อะไรซึ่งคนซึ่งไม่มีญาติใช่ไหม ไม่มีญาติหรือว่าไม่มีคนดูแล แล้วก็เลยกลายเป็นภาพลบของสถานที่เอาคนสูงอายุไปทิ้ง แต่ว่าในลักษณะของ nursing home ในความเป็นจริงเนี่ย มันเป็นลักษณะของ สถานที่ซึ่งเป็นทางเลือกมากกว่า ว่าในกรณีที่มีความจำเป็นไม่สามารถจะจัดการการดูแลเข้ามาในบ้านได้ ตรงนี้ก็ยังเป็นคำตอบชั่วคราว นะครับหรือเป็นคำตอบ สุดท้ายสำหรับ การที่แบบไม่มีทางที่จะ หาพยาบาลหรือหาคนเข้ามาทำงานในบ้านได้มาช่วยดูแลในบ้านได้ ตรงนั้นมากกว่า มันแตกต่างกัน เชื่อเถอะไม่มีใครอยากเสียเงิน เดือนละจำนวนมากๆหรอกนะถ้าเผื่อเขาไม่มีความจำเป็น Nursing Home ก็มีค่าจ่ายของการเข้ามาอยู่ Nursing Home ถ้าไม่มีความจำเป็นเนี่ยเขาคงไม่ยอมมาเสียเงินเพื่อการนี้หรอกใช่ไหมเขาก็ยังมีอย่างอื่นที่อยากต้องใช้อยากจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกอยากจะซื้อรถคันใหม่ใช่ไหม ถ้าไม่จำเป็นก็คงไม่อยากจะมาเสียเงินที่ Nursing Home มันก็แสดงว่ามันก็มีความจำเป็นของมันอยู่
หลายคนอาจจะคิดว่าจะดีกว่าไหม ถ้าหากเราจ้างคนหรือพยาบาลเข้ามาดูแลที่บ้าน แทนการมาอยู่ใน Nursing Home
ไม่มีที่ไหนดีกว่าบ้านถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไข้ยังรู้ตัวอยู่เนี่ย การจ้างคนมาดูแลที่บ้านเนี่ย ก็เป็นความสุขทางใจที่ประเมินเทียบค่าไม่ได้ แต่คราวนี้ การจ้างคนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่2อัน อันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาจ้างเราก็อยากได้คนที่มีคุณภาพดีก็คือมีจิตใจที่ มีความสุขใช่ไหมรักในการดูแลผู้สูงอายุอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่คราวนี้ บางครั้งเนี่ยมันก็ จะเจอปัญหาว่า มนุษย์เนี่ย ใช่ไหมบางทีก็จะ มีอารมณ์บ้าง บางทีก็จะมีทัศนคติ ต่ออาชีพหรือความรับผิดชอบต่ออาชีพหรือต่อการตัวที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน มันก็จะมีปัญหาในแง่ของความคงตัว มาแรกๆอาจจะดีต่อไปอาจจะไม่ดีหรืออาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลจ้างคนมาดูแลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ลูกหลานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา ก็คือต้องใช้เวลาร่วมดูแลหรือว่าให้เวลา กับเขาด้วยอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาสำหรับบางคนที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน หรือว่าต้องไปไกลๆหรือกลางวันไม่มีคนอยู่ด้วย ยิ่งถ้าเผื่อคนไข้สื่อสารไม่ได้เลย ก็จะไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับ หรือในบางครั้งถ้าคนไข้สับสนอันนี้ก็จะยิ่งแล้วใหญ่ ก็คือกลับมาแล้วก็อย่างพ่อแม่มาฟ้องว่าคนนี้เข้ามาขโมยของคนนี้เข้ามาขู่จะทำร้ายอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคนสูงอายุเนี่ยสับสน หรือมันเป็นเรื่องนั้นจริงๆกันแน่อันนี้ก็เป็นความลำบากในการที่จ้างคนมาดูแล
จากข้อจำกัดและปัญหาต่างๆเหล่านั้นทำให้พวกเขาเลือกที่จะพาคนที่ตนเองรักมาอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ The Senior Healthcare แห่งนี้
สวัสดีครับพ่อ ทานข้าวแล้วยังหิวไหม หิวไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะ อันนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างหนักหน่อยก็จะคุยไม่ค่อยได้จะลองไปชั้นล่าง สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้อารมณ์ดีนะ
เมื่อกี้น้องก็มาแหย่ดุน้อง
เหรอ น้องพยาบาลหรือน้องกายภาพ
น้องพยาบาลมั้งคะ
เหรอ
มาแหย่
อ๋อน้องพยาบาลมาอยากให้ยิ้มยิ้มหน่อย แต่ว่ากายภาพมายังโกรธกันป่ะ
ยังโกรธกันอยู่เหมือนกัน
นะต้องมาเหยียดแขนเหยียดขาหน่อยนะจะได้ไม่ติดนะแม่นะ อย่าโกรธเขาเลยนะ สวัสดีจ้ะแม่สวัสดีนะ สวัสดีจ้ะแม่ คุณยายมาอยู่นี่กี่เดือนแล้วล่ะ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วเหรอ
ปีกว่าแล้วนะ
คิดถึงบ้านไหม
บ้านไม่มีคนคุณหมอเขาไปทำงาน
เหรอ
เขาจ้างคนเดียวเขาไม่เอาเขาไม่จ้าง
อืม อืม
เขาคนเดียวเขาก็ไม่ทำ
อืม
ต้องกลางคืนกลางวันเขาไม่เอา
อืมคุณยายเลยมาอยู่นี่
ต้องมาอาศัยอยู่นี่
อืมอืมอืม ทำไมกายภาพบำบัดจะต้องมาหักแข้งหักขาเขาด้วย
ตอนนี้ก็คือของคุณย่านี่จะขาจะเกร็งมากเลยอะค่ะเราก็เลยต้องช่วยยืดขางอขาให้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วทำไมถึงต้องไปมัดมือแกด้วยอ่ะ
ก็คือตอนนี้ของคุณย่าแรงแขนนี่เยอะมากเลยนะคะเราก็จะดึงสาย NG อะค่ะ
จะดึงอ๋อเคยชกนักกายภาพไหม ใช่ไหม
ต้องระวังเหมือนกันค่ะ
แล้ว ทำไมต้องเอาผ้าไปปิดปากด้วย
แกชอบพ่นน้ำลายอะค่ะ
พ่นน้ำลายใส่ใคร
<laughs> ใส่ทุกคนที่เดินมา
เหรอแล้วเวลาแล้วทำไมเราถึงต้องมาบังคับทำกันด้วยล่ะ
ก็คือตรงนี้ถ้าไม่ทำแขนขาคนไข้ก็จะยึดติดนะคะ
อ๋อ
เราต้องทำแม่จ๋าปล่อยมือหน่อยนะ
เหรอ อืมอ่าไหนลองทำท่าให้ดูว่ายึดติดยังไงถ้ายึดติดจะเป็นยังไง
อย่างเคสนี้นะคะ
เออ
ก็คือถ้าคนไข้จะเกร็งในท่าเหยียดอะค่ะ
อืม
แม่จ๋าปล่อยมือนะ
อืมอืม
อย่างเคสที่นอนอยู่บนเตียงนานๆนะคะเราก็จะเหยียดขาในท่านี้คนไข้จะเกร็งเหยียดอะค่ะนักกายภาพบำบัดก็จะช่วยยืด
อืม
กล้ามเนื้อที่เหยียดนะคะโดยการงอสะโพกแม่ช่วยลูกงอหน่อยเร็วเตะออกมานะ แม่ช่วยงอหน่อยค่ะ แม่ถีบออกมาก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาด้วยอะค่ะ
อื
อย่างเคสนี้แรงเยอะแต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือของคนไข้ด้วยว่าจะช่วยหรือเปล่านะคะ
ม อืม
แม่งอขาอีกทีนึง เตะมาค่ะ
อืม คือคนไข้เขาเป็นสมองเสื่อมนะครับเขาก็จะไม่รู้ว่า น้องๆเนี่ยเขาเข้ามาช่วยทำอะไรเขาก็จะต่อสู้ไปหมดอันนี้เป็นอุปสรรคในการที่จะเข้ามาทำกายภาพแต่ถือว่าถ้าเผื่อเราไม่ทำเนี่ยขาก็จะติดแข็งต่อไปก็จะยกไม่ได้ขยับไม่ได้อย่างเงี้ย
อย่างข้อเท้านี้ตอนนี้ก็คือมีข้อเท้าตกแล้วอะค่ะแต่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้ก็คือข้อเท้าจะติดนะคะเวลาเดินหรือว่ายืนก็จะยืนเดินได้ไม่มั่นคงอะค่ะเท้าจะจิกนะคะนักกายภาพก็จะช่วยยืดกล้ามเนื้อให้
อื ม อืม
นอกจากคุณหมอจะคอยเดินมาทักทายดูแลตรวจสอบสารทุกข์สุขดิบของผู้สูงอายุอยู่เป็นประจำทุกวันแล้ว ที่นี่ยังมีพยาบาลที่คอยให้การดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย จึงทำให้การดูแลผู้สูงอายุของที่นี่มีประสิทธิภาพและเป็นที่ไว้วางใจของบรรดาครอบครัวของผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเราแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะคือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่ช่วยตัวเองได้นะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ช่วยตัวเองได้บางส่วนนะคะแล้วก็กลุ่มที่เรากำลังยืนอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเนี่ยเป็นกลุ่มที่โดยส่วนใหญ่นอนติดเตียงนะคะเจาะคอให้อาหารทางสายพลิกตัวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การดูแลทั้งหมดใช้การพยาบาลทั้งหมดคำว่าใช้การดูแลทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มต้นนะคะมาตั้งแต่ในเรื่องของการรับทานอาหาร นะคะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของการความสะอาดของร่างกายการสังเกตอาการนะคะว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะก็เนื่องจากว่าผู้สูงอายุคงบอกกับเราไม่ได้นะคะว่ามีความไม่สุขสบายตรงไหนนะคะดูแลยังไงไม่ให้ เกิดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือทั้งหมดเป็นการให้การดูแลทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือตัวเองได้บางส่วนเนี่ยนะคะนั่นแสดงว่าอาจจะมีอาการอ่อนแรงของแขนขาด้านใดด้านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราคงจะเน้นในส่วนของการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อทำยังไงให้ผู้สูงอายุ กลุ่มนี้เนี่ยสามารถกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดนอกจากนั้นแล้วก็คงต้องดูในเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยค่ะเป็นการประเมินเรื่องของสภาวะจิตใจใช่ไหมคะเราก็ต้องบอกว่าเดิมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเราเองเนี่ยเราเคยช่วยตัวเองได้